สวัสดีครับผู้บ่าวสันแฟนเพจ มาดูสระมาดูที่ครับ ที่ผมครับผมนี่ครับตาตัดไม้รอบสระหมดแล้วครับ ที่ผมทั้งนั้นนะครับ เนี่ยที่ผม มาดูสระครับ มาดูปลาครับเดี๋ยวมีคนมาลอยเอาปลาครับดูครับผม ตาตัดหมดนะนี่ ที่ผมทั้งนั้นนะครับ มาดูสระครับ เดี๋ยวมีคนมา ลอยเอาปลาครับโอ้ครับ ผมเอาตาเอากิ่งไม้ โยนสระหมดครับ ปลามียังปลามีเยอะครับ คอยเที่ยวมาดูครับ น้ำลดลายอ่ะ นี่ครับสระผมครับ เขาขุดยังไม่เสร็จครับ ดูครับ เอข้างบนนั้นเป็นดินลูกรังนะครับค่ะถ้า ถ้าจะจกอีกก็ จกสวยๆนี่ใส่จะได้ดินเยอะนะครับ สระ นี่ ที่ผมครับ สระหัวปลาครับดูครับ นี่ครับถึงไอ้เสาปูนนี่ครับที่ผม เดี๋ยวมาดูสระครับอากาศดีมากครับไม่ร้อนครับไม่มีแดด มาดูสระ อันนี้กลางนาคนอื่นครับ ที่ผมครับเนี่ย สระ นี่ครับที่ผมมาถึงนี่ครับ มาถึงเสาปูนนี่ครับที่ผม นั่นครับเสาปูนอีกเสาหนึ่งครับ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ ฝากกด ซับสไครบ์ ฝากกดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ